เด็กแว้นที่ไหนหรือเปล่า
ไม่ใช่แว้น
ไม่ใช่แว้นเหรอ
เป็นตำรวจกลางดึกอะค่ะ
เครื่องไม่ดีไหมลองเครื่องไหมล่ะ
ไม่รู้แต่ทำอย่างนี้
ซ่อมรถไหม
เวลาเมาปั๊บก็มาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลแบบเนี้ย
แต่ดูเวลาก็ไม่น่าจะใช่ช่วงแบบจะมา
ใช่
โอ
ซ่อมรถอะเนาะ
้ เนี่ยค่ะชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้นะคะเหตุเกิดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งอยู่ที่สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาคนที่เบิ้ลรถเป็นตำรวจค่ะและเป็นตำรวจที่เคยตกเป็นข่าวว่าถือมีดเดินรอบบ้านมาแล้ว
ค่ะ
อ้าว
แล้วรอบนี้กินเหล้าเมาเบิ้ลรถเปิดเพลงเสียงดังบ้านตรงข้ามนี่น่าเห็นใจมากเพราะว่ามีคนแก่ป่วยติดเตียงด้วยไม่รู้จะทำยังไงก็โทรไปแจ้งตำรวจอีกก็แค่มาระงับเหตุทำอะไรไม่ได้ค่ะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่นี่เลยชาวบ้านเขาบอกว่ากินเหล้าประจำตำรวจคนนี้แต่สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดก็คือเป็นตำรวจอ่ะ
ครับ
ก็แปลว่ามีปืนไงวันดีคืนดีถ้าเมาเอาปืนออกมาก่อเหตุไล่ยิงไล่ขู่ชาวบ้านจะทำยังไงอยากให้ผู้บังคับบัญชาตักเตือนด้วยทีมข่าวเราก็ติดต่อไปที่สภ.สีคิ้วต้นสังกัดผู้กำกับบอกว่ารับทราบเรื่องแล้วแต่ยังไม่พร้อมชี้แจงอ่ะแต่เรารออยู่นะคะแล้วก็เปิดโอกาสช่วยชี้แจงด้วยชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อน
ถูกต้อง
ครับ